เป็นซีรีส์การ์ตูนนะครับที่ฉาย ทาง Netflix นะครับผม นั่นก็คือซีรีส์ อุลตร้าแมน season นะทุกคน อืม จริงๆอุลตร้าแมน season เนี่ยฉายมาสักปีสองปีถึงสามปีแล้วผมจำไม่ได้ครับผมเป็น อ่าเป็นซีรีส์แนวแอนิเมชันนะครับที่ทางน่าจะเป็นทาง ซึปุระยะนะถ้าจะไม่ผิดนะเขาเป็นคน ทำขึ้นมานะครับผมก็ คือจะจะบอกว่า ซีรีส์เรื่องอุลตร้าแมน season เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสาม season นะครับผม season แรกเนี่ยมันจะเป็น เรื่องนะฮะเกี่ยวกับอ่า จะไปเน้นเกี่ยวกับ การเปิดตัวอุลตร้าแมนนะครับแล้วก็ การเปิดตัวอุลตร้าแมนเอสนะครับผม season สองเนี่ยมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ การพูดถึงอุลตร้าแมนทาโร่ซะส่วนใหญ่นะครับแต่พอมา season สามเนี่ยมันจะเป็นพูดเกี่ยวกับในตัวของอุลตร้าแมนโดยตรงและนะครับผมอ่าสำหรับเรื่องนี้